สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot ค่ะทุกคน คลิปในวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 29 ตรงกับวันจันทร์ เดือนธันวานะคะทุกคนจะสิ้นปีแล้วเนาะนะปีพ.ศ. 2568 อยู่ที่หน้าไพ่จะเล่าดีกว่าค่ะ ว่าไพ่อยากเล่าอยากบอกอะไร เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนหมอมินอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบนิ่ง แล้วนึกถึงสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ มาดูพลังงานที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้นะคะ แล้วปีหน้าคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะทุกคน ใบแรกเลยค่ะ เด็กถือไม้เท้า ใบแรกเลยนะคะ ใบนี้แม่หมอบอกเลยว่าคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับการงาน การเงิน หรือในองค์กรคุณได้ปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้ อันนี้หมายถึงการเดินทางก็ได้นะคะทุกคน ความรักความสัมพันธ์นะคะ ใบนี้คุณอาจจะดิวหรือคุยกับธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะ มาดูใบต่อมาคิงถือถ้วยนะคะ King of Cup ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแม่หมอว่าคุณทุ่มเทให้กับใครบางคน รักที่มันล้นออกมาจากใจ คือมีแต่ให้อะค่ะ ใบนี้นะคิงถ้วยเนี่ยยกถ้วยให้เนี่ย ให้ความรักความซื่อสัตย์ความจริงใจปรารถนาดีกับคนที่คุณรักนั่นแหละ ใบต่อมาค่ะ The Moon ค่ะทุกคน แน่นอนแหละสิ่งที่ต่อไปที่หมอจะพูดนะคะ คุณจะเริ่มหันหลังกับให้อะไรที่มันรู้สึกมันคลุมเครือ มันเป็นสภาวะที่เราทุกข์ใจนะคะ อะไรก็ตามที่มันมืดมนแม่หมอบอกเลยว่าคุณกำลังเดินตามหาแสงจันทร์ สิ่งที่มันมืดอะเราอยู่เบื้องหลังเห็นไหมคะ เราเริ่มหันหลังแล้ว อะไรที่มันไม่เคยชัดเจนนะหลายๆ ปีที่ผ่านมาหรือนะคะทั้งปีเนี่ยแหละนะอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทแล้วมันไม่ได้อะไรกลับมา แม่หมอบอกเลยคุณจะเดินตามทางของคุณ ทางที่มันสว่างนะคะทุกคน สภาวะเดอะมูนคือความรักไม่ชัดเจน ความรักที่มันขมุกขมัว มันมืดมนอะนะคุณอาจจะคุยหรือดีลกับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ใบต่อมาค่ะ10ไม้เท้านะทุกคนแน่นอนแหละ อะไรที่มันหนักมันเหนื่อยที่คุณแบกไว้อยู่ฝ่ายเดียว คุณจะเริ่มปล่อยเริ่มวางเริ่มปลงละ แต่ถ้าเป็นงานแม่หมอบอกเลย คุณอาจจะมีภารกิจเยอะ การงานการเงินค่อนข้างมากนะคะ เรื่องงานนะเต็มที่เลยค่ะ งานเยอะงานมาก บางคนเป็นเสาหลักครอบครัว บางท่านก็คือเป็นเสาหลักของบริษัท ก็คือเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ แต่ถ้าความรักนี่มันเหนื่อยมันหนักมาพอแล้วค่ะ ใบเนี้ย ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะทุกคน บอบช้ำกันมามากบางท่านให้ใจ เนี่ยไม่ได้หมายถึงให้คนที่เรารักอย่างเดียวนะคะหมายถึงไม่ได้แปลว่าให้แฟนอย่างเดียวนะ ให้กับใครบางคนที่เรารู้สึกว่าเราดีกับเขามากมายแต่เขาไม่เห็นสิ่งที่เราทำ แม่หมอว่าคุณจะหลุดจากสิ่งนั้น10ดาบค่ะเหนื่อยมาเยอะแล้วค่ะทุกคนในความรักความสัมพันธ์ อันนี้ธาตุลมนะตุลกุมเมถุน The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษคนเกิดวันอังคารหมอพูดเลยที่จริงคุณเป็นคนมีความสามารถนะเป็นคนเก่งมากๆรับผิดชอบอะไรได้เยอะ ไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องความรักคุณแบกอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง นะคุณ ลองดูนะคะ Emperor ส่วนใหญ่ถ้ามีคนที่ มีปัญหาเขาจะค่อยๆเข้ามาปรึกษาคุณมากกว่าที่คุณจะไปปรึกษาเขาเวลาเรามีปัญหาเราจะเก็บไว้คนเดียวแบกเอาไว้คนเดียว นะคะเราไม่กล้าไปบอกใครด้วยซ้ำนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเรายังไงบอกเขาไป ก็ไม่มีใครให้คำปรึกษาเราได้ดีเท่าตัวเรา The Emperor เนี่ยหมายถึงคนเก่งผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะเป็นคนที่แบกความรับผิดชอบคนเก่งก็เป็นอย่างนี้ละค่ะ ตรงนี้แก้เวลามีปัญหาคุณแก้ได้ค่ะ Emperor แต่ถ้าท่านใดมีความรักเกี่ยวพันกับคนต่างชาติคนไกลบางสิ่งบางอย่างนะความสัมพันธ์ที่มันหันหลังให้หรือเหนื่อยเนี่ยแม่หมอบอกเลยตอนนี้คุณจะเริ่มเห็นแสงอะไรบางอย่าง นะคะ9ถ้วยบางท่านรักเพศเดียวกัน นะคะคุณเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์นะแม่หมอบอกเลย นะมีคนเข้าหาเยอะแยะมากมายแต่เราไม่ได้รักใครง่ายๆพอเรา รักแล้วเราถือเห็นไหมคะถ้วยหนึ่งเดียวรักหนึ่งเดียวมั่นคงจริงใจ นะแต่ถ้าเป็นปีหน้าแม่หมอบอกเลยคุณจะมุ่งเน้นเรื่องงานเรื่องเงินซะเยอะมีคนเข้าหานะคะเพียงแต่คุณรู้สึกว่า คุณยังไม่ได้ อยากจะมีใจให้ใครอาจจะเป็นผลพวงที่ผ่านมาที่เราเคยเหนื่อย10ดาบ นะคะเคยเจ็บช้ำมาก็ได้ค่ะ มาดูใบต่อมานะขอสุดท้ายนะคะ โอ้ บางคนมีโอกาสใหม่ๆทางการเงินบางท่านมีโชคลาภ นะคะบางคนหยิบจับอะไรปีหน้าเนาะก็เป็นเงินเป็นทองนะคะมีดวง เขาเรียกว่าการเงินดีนะคะทุกคน1เหรียญเนี่ยเห็นไหมหรือบางคนมีคนใหม่ๆเข้ามาเพื่อเติมเต็มสิ่งที่คุณขาด9ถ้วยบางท่านโสดมานาน นะเราไม่ได้รักใครง่ายๆเราสวยเราดูดีแต่คนคนนี้เข้ามานะคะทุกคนอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเพื่อส่งเสริมเพื่อสนับสนุนเพื่อ support จิตใจของคุณหรือแม้แต่ support การเงินก็ได้ ขอหนึ่งใบสุดท้ายจริงๆค่ะความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณนิ่งแล้วนะแต่สิ่งที่แม่หมอจะเตือนคือเรื่องสุขภาพ1ระวังเจ็บหลัง2นอนพักผ่อนน้อย balance ชีวิตให้ดีนะคะทำไมหมอทายแบบนี้บางคนเนี่ยแน่นอนแหละ แม่หมอไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ทำอะไรนะทำงานทำการทำอะไร เนี่ยเยอะแยะมากมายก็จริงแต่เราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วย นะคะบางคนอาจจะ1เจ็บหลังบางคนก็คือนอนพักผ่อนน้อยหรือบางคนนอนเยอะก็คือแต่ว่ามันนอนไม่รู้สึกว่า มันเต็มที่นะคะ ตรงนี้ หรือถ้าให้ใครหยิบยืมเงินทองระวังไว้นะคะเขาจะอาจจะคืนยากไพ่พวกนี้นะคะ มาดูต่อมานะคะทุกคนมาดูฝั่งเขาไพ่เล่าเรื่องนะ ใบแรกเลยค่ะเด็กถือดาบค่ะทุกคนใบนี้ คุณอาจจะดีลหรือคุยหรือมีประเด็นกับธาตุลมตุลกุมเมถุนบางคนอายุน้อย นะแต่ถ้าไม่ใช่อายุน้อยเด็กถือดาบคนคนนี้พยายามที่จะสืบส่องคุณอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณ คำว่าส่องเนี่ยหมอจะพูดขยายให้ฟังนะคะเพราะว่าครูบาอาจารย์แต่ละคนเขาคำว่าส่องเนี่ย นะคะเขาอาจจะพูดแบบ คิดว่าเราเข้าใจบางคนถ้าเข้ามารับชมใหม่ๆทำไมส่องได้ยังไงฉันบล็อกไปแล้วแบบนั้นนะคะ คือคำว่าสืบส่องคือคนที่อยากรู้อยากเห็นเรื่องคุณคุณตีความหมายนี้ก่อนนะถึงคุณบล็อกกันไป คนคนนี้เขาอาจจะพยายามหาคุณนะคะเสิร์ชหาคุณแบบเนี้ยเจอหรือเปล่าไม่รู้แต่คือคนที่ยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องคุณหรือแม้แต่บ้านช่องถ้าเขารู้จักที่ทำงานเขาอาจจะ survey ไปแถวนั้นแบบนั้นนะคะ นะหรือความสัมพันธ์นี้แน่นอนละเด็กถือดาบ บางคนคุยกับคนที่ผ่านมาเนาะนะที่ผ่านมาหมายถึงเมื่อวานเนี่ย 5-6 วันที่แล้วเดือนที่แล้วได้หมดบางท่านเป็นเรื่องราวที่คนคนนี้ชอบเอาแต่ใจเด็กถือดาบนี่ดื้อนะคะทุกคนไม่ยอมรับฟังเหตุผลของเราเลยเอาแต่ใจมากๆนะคะ ได้คนละใบแล้วเดอะมูนความสัมพันธ์ที่เคยนิ่งหรือเคยตัดบทกันไปหรือแม้แต่ห่างกันไป เดอะมูนค่ะคนคนนี้เป็นยังไงบ้างแม่หมอว่าตอนนี้อาการของเขาหมายถึงการสับสน นะคิดวกวนเดอะมูนนี่เป็นสภาวะทุกข์ใจนะทุกคนแต่แน่นอนแหละทุกคนก็พยายามที่จะ ออกจากวงโคจรที่มันคิดวกวนเนี่ยแหละค่ะตรงนี้นะมีสภาวะทุกข์ใจอันนี้คนเกิดวันจันทร์นะคะ The Moon อัศวินดาบค่ะทุกคน Knight of Swords มาสองใบนี้เลยเนาะความสัมพันธ์บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวบางคนเป็นประเด็นเดียวก็ได้นะเช่นคนคนนี้คุยไม่ได้เลยคุยไม่เข้าใจ ไม่ว่าคุณจะอธิบายแค่ไหนกับคนที่เขาฟังแต่ตัวเองคือไม่ฟังเหตุผลของเรานะคะเขาก็จะไม่ฟังหรอกค่ะทุกคนคุณอธิบายไปเถอะคุณจะเหนื่อย พลังงานจะหมดถ้าคุณคุยกับเด็กถือดาบกับอัศวินดาบรวมกันนี้นะคะโอ้โหนะคะคุณส่องไปเลย บางคนเป็นประเด็นเดียวนะ บางคนเป็นประเด็นเรื่องความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์คุยเท่าไหร่ก็ไม่เคยชัดเจนไม่มีสภาวะไม่มีสถานะแบบนั้นนะคะ มาดูใบต่อมาสามไม้เท้า อันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนกันนี้กับคุณนะคะทุกคนเป็นความรักอาจจะหนึ่งระยะทางไหมไกลคนละอำเภอนะเริ่มจากไกลที่เลเวลไม่มากเนาะนะเริ่มจากใกล้ๆก่อนอำเภอ คนละจังหวัดคนละรัฐคนละประเทศหรือคนต่างชาติ หรือไม้เท้าที่ยังหมายถึงอยู่ใกล้ก็ได้ค่ะทุกคนแต่มันไกลไกลถ้าคุณไม่คุยกันแล้วมันมีประเด็น คนคนนี้คุณเห็นไหมทำไมท่านเขียนภาพสามไม้เท้าแล้วก็ทำไมคนนี้หันหลังให้ตัวเรา แล้วก็มองเรือคนคนนี้ที่ว่านิ่งไปหรือมีประเด็นอะไรก็ตามแม่หมอบอกเลยคนคนนี้เขาไม่ได้หายไปไหนจริงๆหรอกค่ะเขายังสืบส่องเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆ กำลังคิดว่า ความสัมพันธ์ที่มันเคยห่างหรือนิ่งมันมีประเด็นไหนก็ตาม คนคนนี้อยากกลับเข้ามาอีก อยากพูดอยากคุยหรืออยากเดินทางมาหาคุณก็ได้ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ 6ไม้เท้าเป็นไพ่ victory แห่งความสำเร็จค่ะทุกคน คนคนนี้เป็นคนเก่งนะแม่หมอเลยเรื่องงานเรื่องอะไรนะคะเขาก็มีความพยายามแหละบุกตะลุยทำงานไม่ย่อท้อแหละหมายถึงเรื่องงาน แต่ถ้าอาชีพแม่หมอบอกเลยนะ บางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับ คือถ้าอาชีพแม่หมอก็บางท่านบอกว่า แม่หมอเรื่องอาชีพไม่ต้องพูดเพราะใช่ค่ะเรื่องอาชีพมันเยอะ หรือเอาง่ายๆนะคนคนนี้ก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จหรือคนที่มีคน ชอบเขาเยอะๆค่ะทุกคนเห็นไหมเป็นจุดที่สนใจ แปลว่าอยู่ในแสงสีเสียง หรือคนที่สังคมจับจ้อง หรือแม้แต่ในวงสังคมเล็กๆก็มีคนที่ชื่นชอบเขา แต่เขาไม่เคยให้ไม้ไม้อะไรเหรอหมอ ไม้ในช่อมะกอกค่ะ นะทางภาษาไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีช่อมะกอกหมายถึงความสำเร็จ หมายถึงไม้ที่สำคัญ คนสำคัญนะเอาง่ายๆนะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขาเสมอ สิ่งต่างๆที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้ คนคนนี้เอาง่ายๆ ถ้าเขาเป็นคนดื้อบางคนนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณ ดูแลใส่ใจ มีน้ำอดน้ำทน แม่หมอพูดถึงตรงนี้หมอก็อยากบอกกล่าวคุณวันนี้นะคะว่าไม่ได้แปลว่าคุณต้องทนอยู่หรืออยู่ทนนะคะ แม่หมอไม่ได้พูดแบบนั้น แต่หมายถึงว่า เรารักและที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะคบเขาเป็นปี2ปีหรือ3ปีก็ตาม คุณอดทนมานาน แต่ตอนนี้คุณไม่ทนละ นะคะแต่ว่ามันจะตีกลับหาเขานะคะไม่มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณคือยอมเขาดูแลดีใส่ใจ คือมันเป็นผลของการเอาชนะใจเขามานานแล้ว แต่ตอนนี้คุณเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มหันหลังก็ตาม หรือความสัมพันธ์ที่เขาคิดว่า เขาก็หันหลัง แต่คงจะเป็นภาวะที่เขาไปเจอใครเยอะแยะมากมายแล้วไม่เหมือนคุณก็ได้ หรือแม้แต่ท่านใดเป็นแค่คนคุย คุณนี่แหละค่ะ ยังอยู่ในใจของเขา คุณเป็นคนที่ใช่แล้วล่ะ คิงดาบค่ะทุกคน นะคะ ตัวคนนี้เป็นคน เฉยชานะนิ่งๆ คุณดูไม่ออกหรอกว่าเขาคิดอะไร อันนี้ซอฟนะถ้าหมายถึง แต่ถ้ากระจุกรวมกันมากๆ ทั้ง Knight of Swords นะคะ Page of Swords พวกนี้ King of Swords ขึ้นมาพวกนี้นะคะ บางคนมันไม่ใช่สภาวะที่นิ่งอย่างเดียวสิ จืดชืดเย็นชาไม่ใช่อย่างเดียวเฉยชาไม่ใช่ อารมณ์เขาร้อนด้วย หัวร้อนใจร้อน มุทะลุดุดันเคยเห็นไหมคะ ปากนี่แข็งนะ แล้วก็พูดจาไม่ถนอมความรู้สึกเราเลย นะคะ ตรงนี้ อีโก้นี่ก็สูงปี๊ดเลยแหละ10ถ้วยค่ะทุกคน คนคนนี้เขาอาจจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เขา นะคะหรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ระหว่างคุณเคยเป็นแฟนคบกันแล้ว หรือบางท่านก็คือครอบครัวแต่งงานมีลูกมีเต้าแบบเนี้ยนะคะ คนที่หันหลังให้คุณอาจจะเป็นเพราะเรื่องหนึ่ง มือที่3หรือบางคนไม่ได้หันหลังให้กันหรอกค่ะ คืออยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่คำว่าหันหลังแปลว่าพูดคุยกันน้อยลง เพราะคุยกันแล้วไม่เข้าใจ คุยไม่รู้เรื่องค่ะ เพราะเขาเอาแต่ใจ เป็นเสาหลักครอบครัว แม่หมอไม่อยากพูดคำนี้เนาะ ทุกคนเป็นเสาหลักครอบครัวของกันและกันได้เพียงแต่เราทำหน้าที่คนละอย่าง ถ้าอย่างนั้นอย่าไปคิดว่าฉันดูแลครอบครัวฉันจะพูดอะไรก็ได้ ไม่ใช่นะคะ แม่หมอว่าถนอมความรู้สึกกันดีกว่า มาอ่านใจดีกว่าค่ะทุกคน ไพ่เล่าเรื่อง แล้วแต่หน้าไพ่จะเล่านะคะ มาดูอ่านใจดีกว่า10ไม้เท้าค่ะทุกคน คุณเห็นตรงนี้ไหมที่มันมีไฟขึ้นมาด้วย อันนี้คือบ้านเนาะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเรียกอะไรก็ตามที่อยู่อาศัย ความหมายคือคนนี้กำลังแบกอะไรไปที่บ้านเนี่ย คืออะไร ถ้าคุณคุยกัน มันจะมีสภาวะที่ใครบางคน10ไม้เท้าเนี่ยมันเต็มแล้วนะคะ ในภาษาไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ย แบกทุกอย่าง ในความสัมพันธ์ ถ้าคุณคบเป็นแฟนเป็นครอบครัว คุณก็พยายามที่จะประคับประคองละค่ะ แปลว่ามันมีใครบางคนที่ผ่านมาเนาะ จนถึงณเวลานี้มันเหนื่อยอยู่คนเดียว นะคะ ไพ่ The World นะคะทุกคน โลก ไพ่โลก ไพ่จักรวาล นะ บางคนคุยกับคนต่างชาติก็ได้ หรือไพ่ The World เนี่ย ความหมายคือ มันตกตะกอนความคิดนะคะ ทุกคนเป็นไพ่ major ใบสุดท้าย แปลว่าตั้งแต่คบกัน ครั้งแรกจนถึงไพ่ใบเนี้ย นะคะ สุดท้ายเนี่ย ไม่ว่าท่านใดก็คบปีหนึ่งหรือ5ปีอะไรก็ตามก็คือ มันเหมือนการตกตะกอนความคิดและสิ้นสุดว่าเราจะไปทิศทางแนวไหน ถ้ามันใช่ มันก็คือผ่านอุปสรรคผ่านอะไรมาเยอะดูเดอะแบกขนาดเนี้ย นะคะ คือใช่มันก็คือไปต่อ ก็คือรู้จักกันมากขึ้น นะคะ แล้วก็รู้ด้วยว่าความสัมพันธ์นี้มันหนักมันเหนื่อยแล้วมันต้อง ประคับประคองกันแค่ไหน แต่ถ้ามันไม่ใช่แล้ว มันหนักมันเหนื่อยขนาดนี้อีกคนไม่พยายาม แปลว่าแมงไม่ต้องการละ ฉันไม่ต้องการแล้ว ก็คือต้องเฟดออกมาค่ะ ควีน นี่เด็กเนาะ ไพ่เพจงานเด็กถือเหรียญ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญค่ะทุกคน คนคนนี้ถามว่าเป็นยังไงหนึ่งนะ เขายังไม่ได้วางคุณนะ เขายังไม่ได้อยากเลิกกับคุณ ยังมีคุณไว้อะ ยังคิดถึงคุณอยู่ หรือกรณีบางท่าน move on เป็นวงกลมก็ได้นะใบนี้นะคะ Queen of Swords ค่ะทุกคน เขาเป็น King ถือดาบเนาะ นะ King of Swords คุณได้ Queen of Swords ความสัมพันธ์นี้ กรณีบางท่านต่างคน ต่างไม่ยอมกัน ไม่ได้แปลว่าต้องมานั่งทะเลาะนะ คือคำว่าไม่ยอมหมายถึง กันเงียบ ไม่คุย ไม่พูด ถ้าฉันทักก่อนก็คือฉันยอม ฉันไม่ได้ผิดอะไร อีกคนคิดเหมือนคุณ โอ้ยฉันเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ ทำไมแค่นี้ก็ทำไม่ได้ กลายเป็นว่าเราไม่เข้าใจกัน บางคนคิดถึงกันนะคะ แต่ว่าต่างคนต่างห่างกันไปเพราะหนึ่ง อาจจะชอบเอาชนะไหม หรือถ้าคุณยอมมาตลอดคนคนนี้ ถ้าทำผิดอะไรคุณแม่หมอบอกเลยว่าคุณนิ่งมากตอนเนี้ย เขากำลังมองว่าคุณยาก กว่าเมื่อก่อนค่ะทุกคนยากกว่า จะง้อคุณน่าจะไม่เหมือนเดิมละ นะ เพราะว่าอะไร เพราะเราเป็น10ดาบอะ ต้องเข้าใจเราก่อนนะว่าเราทนมามาก เราเจ็บมาเยอะน่ะ นะคะ The Empress ค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะทุกคน เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส คุณเป็นคนที่วางตัวดีนะ ให้ใจให้ความรักให้คุณค่าดูแลเขาดีมากๆ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างจนวันนี้คุณนั่งบนบัลลังก์ของคุณให้เกียรติตัวเองละพอละ ให้อะไรมากๆจนเขาไม่เห็นค่าละ แต่สิ่งที่เขาเห็นแม่หมอบอกเลยว่าเขาเริ่มเห็นละ เพียงแต่เห็นช้าไหม เห็นเร็วไหม ถ้าเห็นช้าความสัมพันธ์อาจจะสายไปถูกไหมคะ เขาคิดถึงคุณ คุณเป็น Empress ของเขา นะคะแต่ตอนนี้แน่นอนละค่ะ คุณเคยให้ก็ให้ แต่ถ้าให้เต็มแล้วคุณก็แข็งนะใจนะคะ ตรงเนี้ย ความชัดเจนของคุณเนี่ยแม่หมอบอกเลย ความนิ่งของคุณนะทำให้ใครบางคนคิดถึงคุณมาก คุณเห็นคนยืนอยู่หน้าต่างไหมคะอยู่หน้าต่างริมหน้าต่างนะคะทุกคน คนนี้มาง้อ ถ้าคุณเคย take action เขาอาจจะกำลังคิดรอคุณไปง้อ แต่ถ้าคุณไม่ทำแล้ว คนคนนี้อยากง้อคุณใจจะขาดนะ เนี่ย คนที่เคยทำผิดกับคุณ หรือคนที่เคยเฉยชา คนที่ไม่เคยเห็นค่าเราไม่เคยชัดเจน ไม่เคยทุ่มเทเหมือนที่เราเป็นแบกอะเดอะแบกนะคะ แบกทุกอย่างเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อเขาเนี่ยแหละ คนที่ชอบเอาชนะคุณด้วย นะ คนอื่นทิ้งดาบไปหมดละหันหลังละ เนี่ย นะเขายังบอกฉันชนะ นะคะ ที่จริงเขาแพ้แล้วล่ะค่ะ คนที่ชอบเอาชนะคนรักด้วยคำพูด ด้วยการกระทำ ที่ไม่ใส่ใจหรือคำพูดอะไรที่ชอบโต้แย้งมากๆ ไม่มีเหตุผลเนี่ย ไม่มีทางชนะแล้วค่ะ 9เหรียญ ถ้าเขาคิดว่าเขาเคยมีเงินก้อน อาจจะหลงไปได้ หรือเขาคิดว่าเขามีเงินมีทองมีความมั่นคง ในหน้าที่การงาน ใครๆก็ชอบเอาชื่นชอบลายล้อมเขาอยู่ เราก็มีนะคะทุกคน นะแต่ตอนนี้มัน9เหรียญมันไม่เต็มคุณเห็นไหมถ้วยหรือ1เหรียญที่ถือเนี่ย คุณเข้ามาเติมเต็มเขาทุกอย่าง ตอนนี้เขายอมแพ้ละ แพ้หัวใจคุณละ The Judgment ค่ะ เป็นไพ่ของเวรกรรม เขาอาจจะได้ไปรับกรรมในสิ่งที่ทำกรรมก็คือการกระทำนะคะ ปลูกต้นแอปเปิลก็คงจะได้กินแอปเปิลนะคงไม่ได้กินน้อยหน่าหรอกถูกไหมนะคะหมายถึงสิ่งที่เขาทำเช่นถ้าเขามีปัญหาขัดแย้งคุณมาตลอด ไม่เคยยอมลงให้คุณ ผลพวงคือคุณไม่เอาละ คุณก็นิ่งเหมือนกัน หรือคุณเคยใส่ใจมากๆ แบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ เขาไม่เคยเห็นค่า คุณก็ เนี่ยค่ะ สิ่งที่เขาทำอ่ะมันย้อนสอนหาเขาละ นะคะ เขาอยากและไพ่ใบนี้เทพเจ้ากาเบียนเป่าแตกเห็นไหมคะ คนที่ตื่นจากหลุมศพแปลว่า ความสัมพันธ์ที่เคยนิ่งห่างหรือจบหรืออะไรก็ตามมีคนอยากรื้อฟื้นกับคุณ มีคนรักคุณนะคะทุกคน ไพ่ตีคู่มาตลอดนะแต่อยู่คนละฝั่งแปลว่าเขาขาดคุณไม่ได้ ตอนนี้ใครบางคนกำลังเจ็บปวดและเสียใจในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ นะสามดาบนี้แม่หมอเคยขยายให้ฟังเนาะ สามดาบนี้ค่ะแปลตรงๆเลยคือหนึ่งนะพูดจาทิ่มแทงให้เสียใจ ด้วยคำพูดการกระทำ หรือแม้แต่เห็นไหมคะที่คนมาแทรกนะมีคนมาแทรกซ้อนในความสัมพันธ์คุณ มือที่สามหรือเขาทำอะไรให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะกลับเป็นตัวเขามากกว่าถ้าเขาชอบเอาชนะคุณกลับกลายเป็นตัวเขามากกว่าที่พ่ายแพ้แล้วตอนนี้นั่งเสียใจนั่งเจ็บปวดอยู่อย่างเงี้ย นะคะ คนนี้นะคะทุกคนต่อให้เขามีอีโก้แค่ไหนเขาก็จะยอมศิโรราบให้คุณไพ่ Strength นะคะ เขารอนะ รอโอกาสรอเวลาที่จะเข้าหาคุณเข้าหาเมื่อไหร่ยังไง กลัวคุณง้อยากอยากได้โอกาส นะหรือบางท่านเป็นประเด็นเรื่องงานก็ได้นะมีความสัมพันธ์ที่เมื่อก่อนอยู่ใกล้เป็นเพราะงานเพราะเรียนเพราะอะไรทำให้ไกลกัน แต่ตอนนี้อาจจะอยากอยู่ใกล้คุณก็ได้ นะคะอยากหางานใกล้คุณอยากโฟกัสที่คุณอยากใกล้ๆคุณเพราะเสียคุณไปไม่ได้วิวคนเกิดวันพฤหัสค่ะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา ดาวพฤหัส คนคนนี้อยากให้โชคชะตาได้หมุนอะไรมานะเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณถ้าไม่เคยยอมก็ยอมคนที่เคยหันหลังจากคุณไปตอนนี้กำลังเจ็บปวดใจและเสียใจมากๆแต่ถ้าเป็นคุณเดินออกมาค่ะทุกคนคุณดูนะช่องว่างมันมี แปลว่าทุกอย่างที่เราเติมเต็มให้เขากลับกลายเป็นว่าทำไมเขาไม่เคยใส่ใจมันก็เลยขาดที่เราว่าทำไมเขาไม่เติมเต็มให้เรา คนคนนี้คุณนะคะถอยหลังและหันหลัง ไม่ได้หมดรักเราเหนื่อยเราถอดใจ นะคะ ในสภาวะนี้คนคนนี้กำลังคิดอะไรหลายๆอย่างนะไพ่ Hermit เนี่ยอยู่ในกะท่ามกลางหิมะเหน็บหนาวมากๆเขายังมีแสงตะเกียงนำทางแปลว่าเริ่มตื่นรู้แล้ว ว่ารักคุณ High Priestess คนเกิดวันจันทร์ อยากกลับมาดูแลกลับมาใส่ใจกลับมาเรียนรู้คุณใหม่ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรคือการ อยากมาโฟกัสที่คุณนะคะ นะแล้วก็เคยทำผิดอะไรกับคุณไว้ด้วยนะเจ็ดดาบเนี่ย เคยทำให้คุณเสียใจเรื่องการไม่ซื่อสัตย์ของเขา นะคะอยากทักคุณมาค่ะทุกคน อยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ อยากกลับมาลงลำเรือเดียวกันนี่แหละพยายามที่จะไปให้ถึงฝั่ง บางคนเป็นคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของคุณถ้าพวกคุณไม่เกี่ยวกับ ห้ามไม่เท้าเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งนะคะทัศนคติไม่เคยตรงกัน บางท่านนะเรื่องอะไรก็ตามไม่เคยคุยกันได้เข้าใจสักทีหรือกรณีบางท่านห้ามไม่เท้ามันเป็นปัญหาเรื้อรัง ปัญหาแบบไหนนะคะเช่นถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเขาไม่ซื่อสัตย์เนี่ยคุณก็เลสาว นะคะทักแชท แอบคุยกับใครนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่แค่ครั้งแรกคุณอาจจะจับได้มาหลายครั้งแล้วก็มันเป็นปมเรื้อรัง หรือบางคนเป็นปมที่คุณมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามค่ะทุกคนมันก็จะเป็นปมนั้นที่คุณกับเขาที่มันทำให้ห่างกันนี่แหละมันแก้ไม่ได้ที่จริงหมอพูดเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรารักกันมันแก้ไขได้หมดแหละ นะคะนอกจากเขาอยากจะเอาแต่ใจอย่างเงี้ยนะคะ9ถ้วยเขาก็คงคิดไปไกลด้วยนะว่าคุณก็มีเสน่ห์คุณน่าจะมีคนคุยเยอะแยะมากมายละตอนเนี้ยเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะคุณอาจจะไม่ได้มีก็ได้ แต่ถ้าทางคุณสวยสง่าหรือดูหล่อดูเท่ขนาดเนี้ย ความสัมพันธ์นี้มันบล็อกกันไปแล้วค่ะทุกคนหรือมันมีกำแพงอะไรหลายอย่างเข้ามาทำให้คุณมีปัญหาคนคนนี้อยากเดินทางมาหาหมอพูดเลยนะอยากพูดอยากคุยอยากเห็นหน้าคุณใจจะขาดอยากง้อคุณด้วย มีคนเศร้าเสียใจอยู่เงียบๆนิ่งๆ5ถ้วยเป็นอาการของคนที่คิดเรื่องเดิมเรื่องเก่าที่มันเคยผิด ที่ทำผิดมาและเสียใจนะคะถ้าไม่คุณเสียใจนะเขายังหวนคิดเรื่องเดิมนะ แอบเสียใจ รู้สึกผิดลึกๆอยากพูดอยากคุยกับคุณมากมายเลยใบเนี้ย นะคะอยากกลับมา โฟกัสที่คุณอยากกลับมาใส่ใจอยากมา support อยาก มาดูแล ในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำหรือในสิ่งที่เคยทำผิดพลาด มาดูสุดท้ายค่ะเขาอยากบอกอะไรคุณบ้าง ในวันจันทร์ที่19นะคะ มาดูกันนะ ใครนะนะคะ ไพ่ดวง random นะคะทุกคน random แปลว่าดวงสุ่ม ไม่ว่าคุณจะเป็นคนธาตุอะไรราศีอะไร ดาวศุกร์ดาวจันทร์โหราศาสตร์ตะวันตกโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งนั้นเพราะว่าคำว่าดวงสุ่มนะคะ บางคนตรงมากบางคนตรงน้อยบางท่านไม่ตรงนะคะมาดูกัน เขาอยากบอกอะไรอ่านใจไปแล้ว นะคะ ความสัมพันธ์นี้ที่ผ่านมาเขาอยากขอโทษคุณนะสิ่งใดๆที่คุณทำทำไมเขาเหมือนคนตาบอด ไม่เห็นในสิ่งที่คุณทำปิดหูปิดตา แม่หมอว่าใจมันมีนะคะใจต้องเห็นแหละนะ มาดูใบต่อมาค่ะไพ่โลกไพ่จักรวาลไพ่ The World สิ้นสุดของทุกสิ่งทุกอย่าง คนคนนี้ถ้าคนนี้เคยเดินจากคุณไป ตอนนี้ตัวเขานั่นแหละค่ะที่กำลังโหยหาคุณหนักมาก ทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเจ็บปวดเขามากกว่า9ดาบค่ะทุกคน คนคนนี้กำลังซึมเศร้าหนักมากและคิดถึงคุณและจะทนความคิดถึงไม่ไหวนะ อยากทักอยากสื่อสารมามันอึดอัดมันกดดันเหลือเกินในความรู้สึกของเขานะคะแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับหมอไม่รู้ว่าเขาไม่สบายไหมด้วยนะ6ดาบ ขออภัยค่ะ6ถ้วยนะ Six of Cups คนคนนี้รู้สึกคิดถึงคุณมากมายผูกพันกับคุณมากๆนะคะคุณคือชัยชนะของเขา เขาจะกลับมาทวงคืน คือเอาใจใส่การดูแลคุณเหมือนที่คุณเคยดูแล คนนี้เขาแพ้ทางคุณหมดละ นะคะคุณชนะใจเขาทุกอย่างละ High Priestess นะคะ เขาหันหลังก็ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วถ้าเขาคิดว่าเขามีคนเข้าหาเยอะแยะมากมายเขาไม่เอาใครแล้วนะคะไม่เอาหมายถึงไม่คบไม่คุยพอแล้วหันหลังแล้วคุณคนเดียวที่เขาต้องการ นะ The Fool เนี่ยมันผ่านเห็นไหมคะตั้งแต่ใบแรกนะ The Fool จนถึงไพ่ The World เนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะหมดแล้ว ความรู้สึกการเดินทางของจิตใจเขา การเรียนรู้การตกตะกอนความคิด การเฟด การมาเรียนรู้ในโลกใบใหม่หรืออยู่กับตัวเอง นะคะ การมาใช้ชีวิต แม่หมอว่าประสบการณ์ สอนอะไรเขาได้เยอะนะคะ คุณนั่นแหละที่รู้สึกว่าดีที่สุดและใช่ที่สุด คนคนนี้เสียดายเสียใจหนักมากนะ คิดถึงคุณ นะ The Devil คนเกิดวันพุธกลางคืนค่ะทุกคน The Chariot มีคนที่อยากเดินทางมาหาคุณอยากได้โอกาสจากคุณ นะคะ คนคนนี้ ติดต่อสื่อสารมาค่ะทุกคน ความสัมพันธ์นี้นะคะ ปีหน้า ถ้าท่านใดตรงจริตคลิปหมอมินมีโอกาสที่ใครบางคนทนความคิดถึงคุณไม่ไหวนะ ที่แม่หมอสรุปตรงเนี้ย ที่อ่านมาเนี่ยนะ เนี่ยแหละ จะครึ่งชั่วโมงเนี่ย คนคนนี้ทนความคิดถึงคุณไม่ไหวจะติดต่อสื่อสารคุณมา ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random หมอมินนะคะ ทุกคนดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะ หมอรับคนที่จริตตรงกันนะคะ อ่านรายละเอียดเบื้องต้นก่อนที่จะทักเข้ามา ถ้าทักเข้ามาแล้วนะสนใจดูดวงครับ สนใจดูดวงค่ะ หมอมินจะส่งรายละเอียดให้อ่าน นะ ถ้าสมมติคุณทักมาวันนี้ก็จะส่งรายละเอียดให้อ่าน อ่านรายละเอียดเบื้องต้น อ่านรายละเอียดนะให้เข้าใจก่อนนะคะ ทุกคน แล้วแม่หมอก็จะพิมพ์พรุ่งนี้สมมตินะ15ถึง3ทุ่ม นะถ้าคุณจะจองคิว คุณขอบัญชีนะคะ แม่หมอจะส่งบัญชีให้ นะ ต้องพร้อมโอนนะคะ ทุกคนนะ ถ้าคุณจะจองคิว และที่สำคัญมากๆ เมื่อโอนจองเสร็จแล้วคุณต้องพร้อมจริงๆนะคะ รอดูดวงตามนัดหมาย หมอไม่รับเลื่อนนัดเปลี่ยนเวลาหรือท่านใดไม่มีเวลาแน่นอน อันนี้หมอก็ขออนุญาต ผ่านนะคะ ไม่ขอรับเนาะ เพราะหมอก็ต้องไปทำอย่างอื่นเหมือนกัน มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ทุกคน ถ้าเดินทางอยู่ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ